ไม่นอนลงค่ะ เออเดี๋ยวนอนลงนะคะ เดี๋ยวคุณหมอขอตรวจหน่อยนะคะว่าครรภ์อายุครรภ์เป็นยังไงบ้างนะคะเออเออนอนดีๆค่ะ นอนดีๆค่ะเดี๋ยวคุณหมอตรวจให้นะคะใจเย็นๆเออนอนนอนนะคะ นอนนะคะ คุณหมอขออนุญาตตรวจนะคะ คุณแม่ค่ะนะคะ โอ้ใกล้คลอดแล้วนะคะภาวะใกล้คลอดนะคะ คุณแม่คุณแม่อย่าเครียดนะคะ กรุณาอย่าถีบหมอค่ะ กรุณาอย่าถีบหมอนะคะเดี๋ยวหมอหยุมหัวนะคะ เออ ถีบหมอไม่ได้นะคะลูก เออ เออ ดิ้นค่ะเหรอคะลูกดิ้นแล้วนะคะ โอ้ดิ้นกันดุกดิกดุกดิกดุกดักดุกดักเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ โอ้สุขภาพแข็งแรงมากเลยค่ะ คุณแม่ อุ้ยท้องใหญ่ขนาดนี้ เธอไหวแน่นะวิ โอ้ไหวแน่ใช่ไหมคะได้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 เอออาการดีขึ้นมาอ่ะทีนี้ตรวจด้านข้างเสร็จแล้วทีนี้ก็ต้องตรวจฝั่งนี้ด้วยนะคะ คุณหมอขออนุญาตนะคะ เออโอ้โห นี่พวงนมหรืออะไรคะเนี่ยคุณหมอขออนุญาต